ท่านผู้ชมครับผลกระทบจากพายุแกมี่ก็ว่าเขตหนองจอกฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครนะครับเป็นเขตหนึ่งที่จะรับผลกระทบ จากพายุที่เกิดขึ้นนะครับนั้นวันนี้ผมเลยพาท่านผู้ชมมาที่สำนักงานเขตหนองจอกนะฮะเดี๋ยวจะไปคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องไปคุยกับผู้อำนวยการเขตหนองจอกว่าจริงๆแล้วผลจากพายุแกมี่นะครับกระทบต่อเขตหนองจอกและกรุงเทพมหานครมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับรวมถึงปัญหาของการระบายน้ำในเขตหนองจอกในช่วงที่ผ่านมาไปฝั่งตะวันออกไปลงใต้ที่ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่นั้นเป็นปัญหามาจากอะไรนะครับไปติดตามกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผอ.พินโยปิ่นแก้วแล้วนะครับผอ.เขตหนองจอกนะมาดูกันว่าปริมาณน้ำฝนการแก้ไขปัญหาน้ำฝน จากพายุแกมี่นี่นะกระทบแค่ไหนอย่างไรนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผอ.ดูแล้วปริมาณน้ำที่ตกหลังจากแกมี่เข้ามาเมื่อคืนของวันอาทิตย์นะ กระทบกับเขตหนองจอกเยอะไหม
จริงๆแล้วพายุแกมี่นะครับแกมี่เนี่ยที่ตกในพื้นที่เขตหนองจอกเนี่ย
ครับ
กระทบไม่เยอะนะครับกระทบไม่เยอะเพราะว่าแกมี่เนี่ยได้สลายตัวนะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ นะครับทีนี้หย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยก็กระจายไปในพื้นที่นะครับภายในพื้นที่แล้วก็ปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่เขตหนองจอกก็จะเป็นฝนในลักษณะ
ครับ
ฝนอ่อนนะครับฝนอ่อน
น้อยกว่าเมื่อที่ฝนตกหนักครั้งก่อนหน้าโน้นอีก
ไม่ถึงปานกลาง น้อยกว่าเยอะนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นเนี่ยในพื้นที่เขตหนองจอกเนี่ยฝนตกลงมาเนี่ยประมาณ140กว่ามิล นะครับ 140 กว่ามิล
ก็ถือว่าหนักมากใช่ไหมตาม
หนักมากครับแล้วก็ตกแช่อยู่ประมาณ3ชั่วโมง นะครับ
แต่แกมี่ล่าสุดนี่แค่ประมาณเท่าไหร่อ่ะแกมี่
ถ้าเปรียบเทียบ ยังไม่ทราบนะครับเพราะปริมาณฝนเนี่ยต้อง รอผ่านวันนี้ไปก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็เขาถึงจะรายงานฝนมานะครับแต่เท่าที่ติดตามเนี่ยอยู่ประมาณ20กว่ามิลมั้งฮะในกรุงเทพมหานคร นะครับทางด้านในใช่ด้านในรู้สึกประมาณ20กว่ามิลหรือ 30 มิลน้อยน้อยนะครับ
ภาพรวมกรุงเทพ ก็ถือว่าน้อยน้อยมาก กับประมาณการแต่แรก
ครับฉะนั้นเนี่ยผลกระทบที่เกิดจากพื้นที่ของหนองจอกที่เกิดกับพื้นที่ของหนองจอกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ทำให้มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับมากนะครับถ้าเราดูระดับน้ำจากที่ได้ตรวจสอบนะครับ
ครับ
อย่างเช่นที่สถานีสูบน้ำหนองจอกนะครับด้านนอกก็อยู่ที่เมตร72นะครับจากปกติซึ่งเคยขึ้นไปถึงเมตร73เมตร72เมตร73นะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านในเนี่ยก็อยู่ประมาณเมตร16นะครับจากที่เคยขึ้นไปถึงเมตร
ครับ
32นะครับฉะนั้นเนี่ย ก็จะเห็นว่า อิทธิพลของพายุแกรมมี่ที่เกิดในพื้นที่หนองจอกเนี่ยนะครับก็ไม่มาก
ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่
ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้ก่อนที่พายุจะมาก็ดูเหมือนเตรียมการกันยกใหญ่เหมือนกันนะมีการพร่องน้ำอะไรเนี่ยไอตัวน้ำเนี่ยมันจะเติมเข้ามาครบตามที่พร่องไหม จะมีปัญหาทางการเกษตรนะเพราะว่าหนองจอกจะมีเรื่องของเกษตรด้วยใช่ไหม
ครับเรื่องของพื้นที่เกษตรปัจจุบันนี้นะครับพื้นที่เกษตรเนี่ยน้ำที่ใช้ในการเกษตรเนี่ย
ครับ
จะเป็นน้ำที่ปล่อยมาจากทางด้านเหนือนะครับก็คือจากแม่น้ำป่าสักที่เข้ามาทางคลอง
จากประตูระบายน้ำองค์เจ้ารพีพัฒน์
ใช่ใช่ใช่
คลองหกวาคลองสามวาอะไรเนี่ย
เข้ามาคลองระพีพัฒน์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งก็จะมาตามรอบของการทำเกษตร นะครับซึ่งทางกรมชลประทานเขาก็บริหารจัดการอยู่เท่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหานะครับเรื่องน้ำเพราะว่าในพื้นที่เขตหนองจอกเนี่ยเราทำนา2
ครับ
ปี 5 ครั้ง ไม่ใช่ปีละ2
สอง
ครั้งนะแต่2 ปีเนี่ย5 ครั้ง
ไม่ใช่ปีละ3 ครั้งเหมือนบางจังหวัด
ไม่ถึง
2 ปี 5 ครั้ง
นะ 2 ปี 5 ครั้งโดยประมาณนะครับโดยประมาณก็แล้วแต่สภาพ
ครับ
ของน้ำที่มานะครับฉะนั้นน้ำที่เข้ามาเนี่ยสำหรับการเกษตรเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับ
นะครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่ตอนนี้ฝนตกหนักที่เล่าให้ฟังว่าตอนประมาณ140ตอนนั้น
ครับ
ก็มีน้ำเอ่งนองน้ำท่วมอยู่ในหนองจอกใช่ไหมฮะในพื้นที่บางพื้นที่มี
ก็มีนะครับมีเพราะว่าหนองจอกเนี่ย โดยสภาพพื้นที่ทั่วๆไปนะครับหนองจอกเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมดในประมาณ236ตารางกิโลเมตรซึ่งค่อนข้างใหญ่สุดในจำนวน 50 เขต
ครับ นี่ใหญ่สุด ใน เขตของกรุงเทพแล้ว
นะครับแต่จะเป็นพื้นที่ที่เป็นการเกษตรอย่างเช่นทำนานะครับทำนาซะเยอะนะครับทำนาซะเยอะประมาณ 67,000 ไร่
ครับ ถ้าแบ่งเป็นพื้นที่เมืองกับพื้นที่นานี้สักกี่สิบกี่เปอร์เซ็นต์นะ
พื้นที่นาเยอะกว่านะครับพื้นที่นาเยอะกว่าเพราะว่าเมืองเนี่ยก็จะมีอยู่ตามแนวของถนนหลักๆนะครับแล้วก็แนวตามคล
อืม คลอง
องที่พี่น้องประชาชนเขาอยู่อาศัยมาแต่ดั้งเดิม
อันดั้งเดิม
นะครับฉะนั้นในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท้องนาเนี่ยจะเยอะ
ครับ
นะครับจะเยอะกว่าเมืองก็หลายเท่าอยู่ นะครับ
แล้วน้ำฝนที่ตกมาวันก่อนเนี่ยเห็นว่ามีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมอยู่บางส่วน
ครับก็มีบางส่วนอย่างเช่นในแนวคลอง 14นะครับซึ่งเป็นคลองสุดท้ายที่เชื่อมกับพื้นที่ของบางน้ำเปรี้ยว
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะมี น้ำล้นตลิ่งขึ้นมานะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวคลองนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับ
ครับ
ในแนวคลองผดุงพันธ์แนวถนนผดุงพันธ์นะครับหลังจากประตูระบายน้ำหนองจอกเนี่ยในแนวนี้นะครับก็จะมีปัญหา
นี่เชื่อมมาจากคลองหกวาที่จะเข้าแสนแสบนะเป็น
ใช่ครับ6 วา ใช่ครับ แล้วก็บริเวณเกาะกลางเพราะตรงหัวแหลมตรงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ของกรุงเทพมหานครของสำนักงานเขตหนองจอกนะครับแล้วก็ในแนวของถนนสังฆสันติสุขนะครับซึ่งเป็นแนวเดียวกับคลองนครเนื่องเขตที่จะไหลลงไปทางด้านของคลองพระองค์ชยานุชิตอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
ก็จะเป็นตามแนวคลอง ที่เป็นคลองสายหลักในการระบายน้ำลงด้านใต้นะครับกับไปทางด้านตะวันออกก็จะมีน้ำท่วมทีนี้น้ำพวกนี้มาจากไหนน้ำพวกนี้ก็มาจากคลอง10
ครับ อืม
13 14 15 16นะครับคลอง17คลอง 17กับคลองพระองค์ชัยอนุชิตนี่เป็นคลองที่ต่อเชื่อมกัน
ก็ ครับก็คือก็ถ้าไล่มาก็ต้องมาจากข้างบนนะใช่ไหมประตูน้ำ
เป็นน้ำฝน
เป็นน้ำฝนนะช่วงที่ผ่านมาใช่ไหม
เป็นน้ำฝนที่ตกอยู่ในพื้นที่นะครับก็อย่างที่ได้เรียนแล้วว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่การเกษตร
ครับ ที่เป็นแอ่ง
นะครับใช่พอน้ำฝนตกลงมาปั๊บก็จะอยู่ในท้องนา จากท้องนาก็จะไหลลงในระบบคลองนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
สูบน้ำหรือระบายลงไปตามคลองข้างล่าง
ที่เรียกน้ำทุ่งนะ
ครับน้ำทุ่ง
ครับ ว่าตรงนี้ก็ปริมาณถือว่าเยอะในช่วงที่เกิดภาวะน้ำท่วม
นะครับ ที่ผ่านมาใช่เยอะที่ผ่านมาเยอะแต่ด้วยเหตุที่ว่าการเฝ้าระวังพายุ แกมีที่จะเข้ามานะครับทั้งกรมชลประทานเองทั้งกรุงเทพมหานครเองก็พยายามที่จะลดระดับน้ำตรงนี้
ครับ
ลงไปเพื่อที่จะรองรับน้ำที่จะเข้ามาเติมใหม่
อืม ครับ
นะครับฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีการเร่งระบายน้ำนะครับมีการ ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำนะครับบริเวณแถวคลองประเวศเนี่ยนะครับเพื่อที่จะดันน้ำลงไปก็ทำให้ระดับน้ำในช่วงนั้นก็ลด
ครับ อืม
ลงบางส่วนนะครับ
ครับ
ลดลงบางส่วนก็อย่างระดับที่ผมได้นำเรียนตะกี้นี้ นะประมาณอยู่1เมตร72ก็คือด้านนอกก็คือด้านนี้
172 ครับ
บริเวณด้านนี้นะครับ1เมตร72แต่ถ้าอยู่ด้านใน1เมตร16นะครับประตูระบายน้ำตัวนี้จะเป็นตัวที่
ตัวกำกับ
ตัวกำกับดู
ก็คือภายนอก ประตูน้ำแสนแสบนี่นะฮะ
ก็สูงกว่า
อยู่172
ตอนนี้อยู่ประมาณ 172
แต่ว่าภายในนี่ ภายในนี่116
ประมาณ116ก็ต่างกันอยู่ประมาณ50เซนประมาณนั้น
เพื่อจะพร่องน้ำ งั้นข้างนอกนี่กระทบไหมไอ้172ที่เราอั้นไว้ให้
ก็ที่ได้เรียนแล้วฮะว่าตามแนวริมคลองเนี้ยก็จะมีผลกระทบอยู่
ตอนนี้กระทบ172นี่กระทบ
ใช่กระทบอยู่แต่ไม่เยอะนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
ถนนหนทางที่พี่น้องประชาชนจะเดินทางออกมานะครับซึ่งทางเขตเองก็ไปทำสะพานไม้
ครับ
อะไรต่างๆคิดว่าถ้าไม่มีฝนเติมมาเนี่ยนะครับระดับน้ำจะลดลงเรื่อยๆ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าน้ำด้านเหนือไม่มี
แต่เรา ไม่พร่องน้ำลงไปด้านใน
ตอนนี้ ด้านในไหนฮะ
ด้านที่ว่า116เนี่ย
ด้าน 116 นี่ก็จะมีฮะมีอย่างคลองลำปะทิวนะครับคลองลำปะทิวนี่ก็จะระบายลงไปข้างล่าง
ประตูระบายน้ำ ครับ อืม
นะครับที่ไปเชื่อมกับคลองประเวศ
ครับ
นะครับพอคลองประเวศเนี่ยเขาก็จะดึง สูบน้ำออกไปที่คลองพงชัยานุชิตนะครับแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะผ่านประตูระบายน้ำประเวศเนี่ยนะครับตรงวัดกระทุ่มเสือป่านะครับส่วนหนึ่งก็จะเข้าไปที่พระโขนงสถานีสูบน้ำพระโขนงสูบออกนะครับส่วนในคลองแสนแสบเองส่วนหนึ่งก็จะเข้าไปที่ตรงประตูตรงบางชัน
อ๋อ ตรงประเวศ อ๋อ ครับอืม
นะครับตรงด้านมีนบุรีเนี่ยนะครับ เขาก็จะเปิดอยู่บางส่วนเพื่อที่จะสามารถที่จะบริหารจัดการน้ำภายในได้ไม่ให้มันเกิดปัญหาน้ำท่วม
คือจากหนองจอกเราเน้นที่จะระบายน้ำลงข้างในมากกว่าที่จะ
จากเหนือลงใต้
ออกข้างนอก
ไม่ใช่จากเหนือลงใต้
จากเหนือลงใต้
ใช่ครับแล้วก็
แต่ว่าถ้าดูที่ผอ.อธิบายก็คือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในคลองแสนแสบอยู่ในคลองประเวศที่จะไปลงคลองเหล่านี้ แต่ว่าการผ่านน้ำมาบางปะกงผ่านนคร
ใช่
เรื่องเขตนี้ ไม่
มีฮะมี
มี
อันนี้คือหลัก ด้านนี้นะครับจากเหนือลงใต้เนี่ยเป็นการระบายน้ำทางหลักนะครับแล้วก็ไปทาง
ครับ
แม่น้ำบางปะกงเนี่ยก็จะเป็นสถานีสูบน้ำต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นที่บางขนาดท่าไข่ท่าถั่ว นะครับอันนี้ทางกรมชลประทานเขาไปติดเครื่องสูบน้ำเพิ่มขึ้นนะครับแต่ด้วยระยะทางที่ไกลนะครับ
ครับ จาก
ฉะนั้นน้ำ
คลองแสนแสบหนองจอกเนี่ยเข้านครเนื่องเขต ไปท่าไข่เนี่ยฮะ สูบน้ำนี้ระยะทางเท่าไหร่ฮะพอ
อันนี้หลายสิบกิโลเหมือนกันนะครับแต่ไกลฮะไกลซึ่ง
แต่ว่าไกล
โดยหลักที่ระบายน้ำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
เข้าไปข้างในเนี่ยไม่เยอะ แต่จะลงจากเหนือลงใต้เนี่ยเยอะนะครับอย่างเช่นเข้านครเนื่องเขตนะครับแล้วไปเข้าคลองพระองค์ชยานุชิตนะครับไปถึงคลองด่าน
อืม
นะครับเพื่อที่จะสูบน้ำออกที่ชลหานพิจิตรที่ลงทะเล
ครับ อืม
นะครับทางด้านนี้จะเป็นสายหลักนะครับ
ครับ
แล้วก็จากคลองประเวศเนี่ยนะครับที่ผ่านคลองจระเข้ใหญ่คลอง หนองงูเห่าคลองบางฉลงนะครับเพื่อที่จะไปลงคลองสำโรง
บาง บางฉลง
นะครับคลองสำโรง ลงสถานีสูบน้ำแนวริมทะเลทั้งหลายเนี่ยนะครับตั้งเยอะแยะนะครับรวมทั้งไอ้คลอง
ครับ
สถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิหรือคลองร้อยคิว นะครับที่จะลงอันเนี้ยจากเหนือลงใต้เนี่ยจะเป็นแนวทางหลัก
อืม จะเป็นแนวหลัก
แนวหลักที่จะใช้ในการระบายทางฝั่งตะวันออกนะครับส่วนที่จะเข้าเมืองเนี่ยก็เป็นการผ่อนเข้ามาบางส่วนเท่านั้น
แต่
ไม่เยอะ
มีคำถามว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการระบายน้ำจากเหนือลงใต้ที่ว่าเนี่ย ไม่ค่อยจะเห็นผลสักเท่าไหร่เพราะว่าบางคนก็บอกว่าอย่างนักวิชาการบอกว่าระดับน้ำ ที่หนองจอกที่กรุงเทพเนี่ยกับระดับน้ำที่จะลงคลองสำโรงเนี่ยมันใกล้เคียงกันระดับพื้นที่ใกล้เคียงกันไม่มีตัวดัน ที่จะดึงน้ำจากทางเหนือลงมามีปัญหาตรงนี้ ที่ระบายน้ำอาจจะช้าลง
ก็ตอนนี้นะครับที่นักวิชาการเองก็ให้ความเห็นนะครับว่าจากเหนือลงใต้เนี่ยมันมีปัญหาเยอะ
ครับ
นะครับเป็นปัญหาเยอะเนื่องจากว่าด้านใต้เนี่ยพอสูบแล้วน้ำไปไม่ถึงนะครับสูบได้ไม่เต็มศักยภาพที่มีอยู่
อืม ครับ
นะครับทีนี้ระยะทาง
เพราะว่ามันมีทางกั้นหรือเปล่ามันมีสนามบินสุวรรณภูมิมันมี บางนาตราดมันมีมอเตอร์เวย์หรือเปล่า
ก็ใช่ฮะเพราะว่า
มันกระทบ อันนี้ส่วนหนึ่ง
คลองต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องผ่านถนนอย่างเช่นมอเตอร์เวย์
ครับ
นะครับแล้วก็ทางรถไฟนะครับทางรถไฟแล้วก็ไปผ่านถนนบางนาตราดนะครับซึ่งทางรัฐบาลเองเนี่ยมีการติดตั้ง
อืม ครับ
เครื่องผลักดันน้ำนะครับเพื่อที่จะดึงน้ำให้ลงไปเร็วๆนะครับ
อืม ได้ผลไหมตรงนี้
มันก็ได้ผลในระดับหนึ่ง
แต่ว่าตรงนี้อยู่นอกอำนาจของกทมแล้วใช่ไหมเพราะว่า
อยู่นอกอำนาจแล้วเป็นของกรมชล
จาก หนองจอกก็ไปผ่านลาดกระบัง
ครับ จริงๆในพื้นที่เขตหนองจอกก็ไม่ได้อยู่ในสถานีสูบน้ำที่ทางกรุงเทพมหานครดูแล นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีสูบน้ำที่หนองจอกตรงนี้นะครับ
เป็นของกรมชล
ครับแล้วก็ที่ประเวศตรงนี้นะครับรวมทั้งแนวริมแม่น้ำทั้งหมดเนี่ยนะครับกรมชลประทานเป็นคนดูแลเป็นคนบริหารจัดการทั้งหมด
อ๋อหนองจอกก็เราไม่ได้ดูกรมชลประทานเป็นคนดู
กรมชลประทานเป็นคนดู
การเปิดปิดนี่เป็นหน้าที่ของกรมชลประทาน
ของกรมชลประทาน
อ๋องั้นนี้เราจะแก้ปัญหาไงฮะที่จะให้น้ำทางเหนือจากหนองจอกลาดกระบัง ลงไปทางใต้ได้เร็วไม่ต้องเข้าทางคลองประเวศบุรีรมย์เพื่อที่จะอั้นปริมาณน้ำตรงนี้เนี่ยให้ไปลงคลองสำโรงให้เร็ว
ก็ต้อง
ได้คุยอะไรกับกรมชลอะไรไหมมี
ก็ เคยหารือกันนะฮะกับกรมชลนะครับแล้วก็ อย่างแรกที่ทางรัฐบาลทำก็ตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีการขุดลอกนะครับแล้วก็ทะลุทะลวงทั้งหลายในแนวของถนนที่มาตัดนะครับซึ่งก็ทำไปได้หลายๆส่วนนะครับ
ครับ อืม
มันก็จริงๆแล้วมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเผื่อจะให้จากตรงนี้นะครับจาก หนองจอกแล้วก็ลงไปชายทะเลได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คงต้องไปนั่งศึกษานะครับศึกษาดูว่าจะมีวิธีอื่นไหมนะครับอย่างเช่นจำเป็นไหมขุดอุโมงค์ไหม
อืม ครับ
เพราะว่าพื้นที่แถวทางด้าน
อุโมงค์ยักษ์อีกอันหนึ่ง
สมุทรปราการเนี่ยก็เป็นพื้นที่ต่ำ
ครับ
หนองจอกเราสูงกว่า
ครับ
นะครับถ้าระดับน้ำที่หนองจอก2เมตรกว่าเนี่ยถ้าลงไปที่สมุทรปราการเป็น2เมตรกว่ามันก็ท่วมหมด นะครับแถวนั้นมันก็ท่วมหมดนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยทำยังไงก็เป็นคำถามที่ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับนักวิชาการต้องศึกษาทางรัฐบาลต้องหาคำตอบว่าจะทำยังไง
ยังหาคำตอบไม่ได้ หนึ่งปีนี้ยังหาคำตอบไม่ได้
ผมคิดว่าคงมีอยู่บ้างแล้วละมั้งแต่อาจจะยังไม่ได้เผยแพร่อะไรกันออกมา
ครับ ถ้าอุโมงค์ยักษ์ก็ไม่ใช่กทมแล้วล่ะก็จะเป็นกรมชลประทาน
ก็ไม่ใช่ แนวนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับของกทมทั้งหมด
ครับ ก็มีแนวคิดเดิมก่อนหน้านั้นว่าไอ้เจ้าพระยาสอง ตอนนี้ยังจะเป็นแนวคิดที่ใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าบางฝ่ายบอกว่ามันต้องใช้พื้นที่เยอะและตอนนี้ ดูพื้นที่แล้วคนมันก็อาศัยอยู่เยอะมันต้องเวนคืนมหาศาลอะไรเงี้ยอย่างเจ้าพระยาสองที่เคยคุยกันนี้ก็ดูจะไม่ค่อยจะ เป็นแนวคิดที่ดีเท่าไหร่ใช่ไหม
เจ้าพระยาสองเป็นแนวคิดที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าจะดำเนินการทางตะวันตกหรือตะวันออก
หมายถึงว่ามันมีฝั่งเจ้าพระยาตะวันออกไปทางโน้นอีก
ทางตะวันตกหรือทางตะวันออกนะครับหลักๆก็คงต้องดูแนวคลองที่มีอยู่เดิมปัจจุบันนี้
ตะวันออกยังได้ไหมอย่างหนองจอกผ่านหนองจอกผ่านมินบุรีผ่านอะไรพวกนี้
มันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าดูตามแผนที่แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับตามแผนที่ตั้งแต่คลองชัยนาทป่าสัก
ครับ
นะตั้งแต่ใต้ของจังหวัดชัยนาทลงมามันก็จะมีคลองเขาเรียกคลองชัยนาทป่าสักลงมาถึงแม่น้ำป่าสัก นะครับจากแม่น้ำป่าสักก็จะมีคลองระพีพัฒน์
ครับ
วิ่งตรงมานะครับ
คลองหกวา